สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD SHOP นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณลูกค้านะครับ ขับรถเป็นนะครับ Mazda นะครับ CX-5 นะครับ คันนี้เป็นเบนซินนะครับ ก็คุณลูกค้ากังวลนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนะครับ ความร้อนของหม้อน้ำเนื่องจากรถมีอายุการใช้งานนะครับ มาระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็กังวลว่าจะเกิดปัญหาเกี่ยวกับหม้อน้ำก็เลยเข้ามาที่หน้าร้าน OBD SHOP ของเรานะครับ เพื่อติดตั้งนะครับเป็นเกจวัดนะครับ รุ่น LUFI XF เมนูภาษาไทยนะครับ ตัวนี้จะรับประกันให้ถึง สาม ปีเต็มเลยนะครับสำหรับ LUFI XS เมนูภาษาไทยนะครับ ตอนนี้นะครับช่างของร้านเรานะครับก็กำลังนะครับติดตั้งเกจนะครับและเซตค่าพร้อมใช้งานให้กับคุณลูกค้าไปเลยนะครับ เรียบร้อยเลยนะครับ ก็เดี๋ยวใช้งานได้เลยตอนนี้ช่างเขากำลังเซตอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตัวเกจวัดนะครับสามารถนะครับอ่านค่าอะไรของรถ CX-5 คันนี้ได้บ้างนะครับ ครับตอนนี้นะครับก็ดำเนินการเซตค่าต่างๆ เรียบร้อยนะครับในรถ Mazda CX-5 คันนี้นะครับ ก็ตอนนี้นะครับตัวเกจนะครับก็เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ก็โชว์สถานะการเปิดประตูอยู่นะครับ อันนี้คือเราเปิดประตูฝั่งคนขับอยู่นะครับ เมื่อเราปิดประตูนะครับ ตัวเกจนะครับฐานะแสดงการเปิดประตูก็จะปิดมาให้แบบนี้นะครับเกจตัวนี้นะครับก็ติดตั้งนะครับดูค่าต่างๆของ Mazda CX-5 ได้ครบแบบนี้เลยนะครับ ก็จะเริ่มนะครับจากตัวนะครับ เป็นบนนะครับเป็นแบตเตอรี่นะครับตรงนี้นะครับแบตเตอรี่นะครับ Water Temp หม้อน้ำนะครับ AT Oil Temp อุณหภูมิความร้อนน้ำมันเกียร์นะครับอยู่ที่ แปดสิบสามจุดหก องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนนี้จะเป็น speed เป็นความเร็วเป็นวัดรอบนะครับ ก็สังเกตว่าวัดรอบนะครับจะ smooth ไม่ delay แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับเกจ smooth แบบนี้เลยนะครับสำหรับ Lufi นะครับ สามารถเปลี่ยนหน้าจอได้นะครับ โดยการกดปุ่มด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นกราฟิกที่ สอง แบบนี้นะครับสำหรับ CX-5 นะครับอ่าอันนี้เป็นหน้ารวมให้นะครับเก้าค่าแบบนี้นะครับ ก็แสดงสถานะครบเลยนะครับ ทั้งน้ำมันเกียร์นะครับ ตัวนี้น้ำมันเกียร์นะครับหม้อน้ำอุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับ แบตเตอรี่ ความเร็ววัดรอบนะครับ vacuum พวกนี้ครับ ครบเลยนะครับ จบในตัวเดียวนะครับสำหรับรถ Mazda CX-5 นะครับ Mazda Skyactiv ทั้งหลายนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ Mazda สอง Mazda สามนะครับสำหรับเกจ Lufi ตัวนี้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกราฟิกนะครับ สังเกตว่ากราฟิกสวยงามนะครับอ่าหน้านี้จะเป็นออกโทนสีเหลืองนะครับ ตัวเลขนะครับ ชัดเจนเข็มไม่หน่วงแบบนี้นะครับก็สามารถติดตั้งใน CX-5 ได้นะครับ แค่เสียบปลั๊กนะครับ เข้าที่พอร์ต OBD ของรถนะครับ ก็ใช้งานได้ทันทีตัวนี้นะครับ เมนูนะครับ ตัวนี้เป็นภาษาไทยแบบนี้นะครับทำให้เราเข้าไปเซตค่าต่างๆนะครับ การตั้งเตือนต่างๆ ได้ง่าย เพราะว่าเมนูเป็นภาษาไทยนะครับ ก็สามารถเตือนความเร็วได้นะครับ เตือนอุณหภูมิหม้อน้ำได้แบบนี้นะครับ ก็ใช้งานตัวนี้จบในตัวเดียวเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เพียงเสียบปลั๊กเข้าที่พอร์ต OBD ของรถนะครับ อันนี้ก็เป็นรถ Mazda นะครับ CX-5 นะครับ แบบนี้นะครับ อ่าลองดูนะครับ เข็มนะครับจะ smooth นะครับ ไปตามตัวรถแบบนี้นะครับ ท่านใดนะครับสนใจนะครับอยากติดตั้งนะครับ smart gauge นะครับกับรถยนต์นะครับ แวะมาได้ที่หน้าร้าน OBD SHOP นะครับ มีบริการติดตั้งเก็บสายสวยๆให้แบบนี้เลยนะครับ เราเป็นผู้นำด้านเกจวัดติดรถยนต์นะครับ ก็จะมีความชำนาญในเรื่องการตั้งเกจวัดการติดตั้งต่างๆนะครับ คุณลูกค้ามั่นใจได้นะครับ เมื่อมาใช้บริการที่หน้าร้าน OBD SHOP นะครับ จะได้รับบริการการติดตั้งที่ถูกต้องนะครับ ได้มาตรฐานนะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็เซ็ตเกจค่าพร้อมใช้งานให้เรียบร้อยเลยแบบนี้นะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ ร้าน OBD SHOP ตั้งอยู่นะครับ ใต้สะพานทางด่วนตลาดงามวงวานนนทบุรีนะครับ ก็แวะมาได้นะครับ คีย์ใน Google Map นะครับว่า OBD เว้นวรรค Shop นะครับ ร้านเราเปิดให้บริการนะครับ ทุกวันหยุดเฉพาะวันพุธวันเดียวเท่านั้นนะครับ ก็นอกนั้นเปิดบริการทุกวันเลยนะครับ หยุดวันพุธวันเดียวตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะครับ ท่านใดสนใจเรียนเชิญนะครับ วันนี้ผมป๊อปจากร้าน OBD SHOP ผู้นำด้านเกจวัดติดรถยนต์นะครับ ขอจบรีวิวนะครับ เกจวัด LUFI XS เมนูภาษาไทยตัวนี้นะครับ รับประกันให้ สาม ปีเต็มนะครับ ก็ท่านใดสนใจแวะมาได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ